พร้อมยังจุน มา <laughs> มา พร้อมยังจุนฝีมือพี่ ขอโทษ พี่พร้อมแล้วนะเดี๋ยวพี่ผัดเองไปรอรับ
ได้
นะผักบุ้งลอยฟ้า
ผักบุ้งลอยฟ้ามันต้องมีคนรับ
พร้อมรับยังไงน้อง ผักบุ้งไฟแดงอร่อยแน่ไปยัง ไปนู่น พร้อมยังเจิ้น เอานะ
โหยลม
<laughs> ได้แดกไหม
ได้คำหนึ่ง มันติดเครื่องยิงใหญ่เลยอย่างเงี้ยได้ตั้งคำหนึ่งได้คำหนึ่ง
เอาไงจุนจัดให้พี่ดูสักดอกได้จัดมาจัดมาไปรับให้ด้วย โอ้โหไฟไม่ลุกเลยอ่ะไม่ไฟแดงเลยอ่ะ
เอาธรรมดาก็ได้มั้ง
แล้วแขนเป็นไรอ่ะ
ติดเครื่องพ่นใหญ่เป็นสไปเดอร์แมน
ไม่เล่นแขนเป็นฟอร์เหรอ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl。
เฮ้ย เล่นตัวเองซะด้วย
สูตร
มึงสุดยอดอ่ะ
นี่ดูสูตรนี้ไม่ธรรมดา
ทำอะไรทำอะไร กูไม่ได้แดกแล้ว
อันนี้คัดออกนะไม่เอาเดี๋ยวเข้าหาเราสกปรก ได้แล้วมั้ง อ่ะมา ปิดไงวะ นี่ไงพี่เล่นบอร์ดรับเลย
จัดไป
เฮ้ยล้มล้มล้ม ล้มแรงล้มแรง
มา
1 2 เละเทะชิบหาย พี่นัทพร้อมยังพี่
โอเค
หนึ่งสอง
จัดมา
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
แดกได้ไหมแค่นี้ อ่ะอาปากโชว์ โอเคจบไปแล้วด้วยนะครับกับผัดกะเพราเอ้ย
ผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง อย่าลืมด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ ทีนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยสาระก็ไม่มีกินไม่ได้ด้วยนะครับผมนะไปแล้วไป บ๊ายบาย
เดี๋ยวครับ
อ่ะ
ขอซีนสุดท้ายพี่ปิดตาโยน
มีเหรอวะไม่จบอีกเหรอนี่มึงถ่ายตั้งแต่แดดเปรี้ยงตอนนี้แดดตกมาแล้วเนี่ย
ปิดตาโยนช็อตท้ายเลยสวย
จัดไป อ่ะกินก่อน <laughs> เอาอย่างจน
พร้อมแล้วครับพี่เดี๋ยวผมไปรออยู่ฝั่งนู้นพี่
จัดมา
ไปรออยู่ฝั่งนู้นพี่
โอเค
เดี๋ยวไปรออยู่ฝั่ง
เร็ว
เอาพี่
เอาตรงๆนะ
เดี๋ยวบอกนะ เดี๋ยวบอกนะเดี๋ยวบอกนะ
แล้วพร้อมบอกด้วย เอาอย่างจน
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่
แหมตรง
กำลังเดินพี่แป๊บนึง
โอ้โห ตั้งท่านานจังวะ เอายัง จน
พี่เอาเลย
เอาละ ปิ้ว มึงไปไหนนะ ไปไหน
ไปเลย
<laughs>